เพชรทองฝังขี้อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ลูคัสเลวาเนี่ยดันพลาดไปซะอย่างนั้นเลยพลาดแบบไม่น่าเชื่อ pattern เดิมครับ ถ้าเกิดคุณบุกใครแล้วจบไม่ลง คุณก็จะโดนอะไรครับ โดนลงโทษนั่นเอง ในนาทีที่ สี่สิบสอง ครับ เนย์มาร์ซัดนอกกรอบปั่นโค้งเข้าเสาสองไปอย่างคม คือไม่มีกองหลังปารีสคนไหนมาเข้านะครับ ไม่มีใครมา delay หรือว่าไม่มีใครสกรีน เนย์มาร์เห็นโล่งๆก็ซัดเลย แล้วก็เข้าเสาสองไปโคตรสวย ทำให้บาร์เซโลนาขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่ง จากนั้นครับปารีสเจอพายุเกมบุกของบาร์เซโลนาทันที ในนาทีที่ เจ็ดสิบหก ครับ เมสซี่ขึ้นเกมไปที่ชาบีเฮร์นเดส ชาบี้ครับ เห็นจังหวะนี้แล้วก็ไหลบอลจังหวะเดียวกับเนย์มาร์เลย เนย์มาร์ไม่รอช้าครับ ไม่จับไม่แต่งอะไรทั้งนั้น ซัดเข้าไปอย่างรุนแรง แต่ก็ยังติดเซฟของผู้รักษาประตูจนหลุยส์ซัวเรสครับต้องมาบอกว่าอย่าให้ต้องถึงมือกูเป็นครั้งที่สองหลุยส์ซัวเรสซ้ำดาบสองเข้าไปในที่สุดครับบาร์เซโลนานำห่างเป็นสามประตูต่อหนึ่งและจบด้วยสกอร์นี้เป็นการกลับมาแก้แค้นที่สวยหรูของบาร์เซโลนาซะเหลือเกินทำให้พวกเขาเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มทันที ในรอบ แปด ทีมบาร์เซโลนาโคจรมาเจอกับแมนซิตี้ครับ นัดนี้เตะกันที่สนามของแมนซิตี้เป็นเจ้าบ้านแมนซิตี้มาในชุดสีฟ้า ส่วนบาร์เซโลนาในฐานะทีมเยือนมาในชุดสีเหลืองแมนซิตี้ในยุคนั้นถึงแม้จะเป็นทีมเต็งในพรีเมียร์ลีกมาโดยตลอดทว่าพวกเขาก็ยังไม่ได้แตะทั่วยุโรปเลยแม้แต่ครั้งเดียว เป็นช่วงก่อนที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาจะเข้ามาคุมทีมนะครับ การเจอกันของสองทีมนี้ในยุคนั้นดูยังไงก็สนุก เพราะเป็นเกมเปิดหน้าแลกกันตลอด ไม่มีทีมไหนมาเล่นอุดใส่กัน ส่วนบาร์ซ่าในตอนนี้เหมือนพวกเขาปลดล็อกทุกอย่างแล้วครับ หาส่วนผสมที่ลงตัวทำให้เกมรุกของพวกเขานะเรียกได้ว่าดีที่สุดในยุโรปในตอนนั้นเลย เริ่มเกมได้ไม่นานครับ บาร์ซ่าขึ้นนำในนาทีที่ สิบหก โดยผู้เล่นของแมนซิตี้ตามประกบเมสซี่ถึง สาม คน ถึงอย่างนั้นก็เอาเมสซี่ไม่อยู่ครับ เมสซี่หาจังหวะเปิดเข้าในให้ซัวเรสได้ ซัวเรสในจังหวะแรกมงเสยไปติดแฟนซองคอมพานี แต่บอลดันเด้งมาเข้าทางซัวเรสอีกครั้งหนึ่งครับทำให้ซัวเรสนั้นตวัดด้วยซ้ายเข้าเสาสองไปอย่างสวยงาม จากนั้นไม่นานเกมก็ยิ่งเปิดแลกกันมากขึ้นครับ ส่วนบาร์ซ่าได้เซตเกมไปทางจอห์นนี่อัลบา จนเจ้าตัวเข้าไปสุดเส้นหลังได้สำเร็จ และเปิดให้ซัวเรสไปอย่างเหมาะเจาะในจุดที่กองหลังและผู้รักษาประตูมันจะเกี่ยงกันนั่นเอง มันไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะในกรอบมีผู้เล่นแมนซิตี้ถึง เจ็ด คน แต่บาร์ซ่ามีแค่ สาม คนเท่านั้นเอง แต่จอห์นนี่อัลบาก็ยังหาช่องเปิดเข้าหาลุยส์ซัวเรสได้นะในเรื่องของเกมรุกแมนซิตี้ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับ นาทีที่ หกสิบแปด พวกเขาอาศัยจังหวะที่บาร์ซ่าขึ้นเกมบุกแล้วกองหลังเรียกได้ว่าโล่งเลยครับ จังหวะโต้กลับเนี่ยบอลแรกมาจากเฟอร์นันดินโญ่นะครับแทงให้กับดาบิดซีบาแล้วดาบิดซีบาไขว้ให้กับเซกิโออาเกโรเป็นการเล่นประสานที่สุดยอดมากนะครับส่วนอาเกโรก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเขาแตะบอลสองจังหวะแล้วยิงเข้าไปอย่างสวยงามแมนซิตี้ไล่ตามบาร์ซ่ามาในนาทีที่ หกสิบเก้า เหลือเวลา ยี่สิบเอ็ด นาทีเต็มๆ บอลระดับนี้ถือว่าไม่ห่างนะครับ เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่หลังจากนั้นครับทั้งสองทีมก็ทำอะไรกันไม่ได้ แม้บาร์ซ่าจะไม่ได้จุดโทษ เมสซี่ได้ดวลกับโจฮาร์ท ทว่าลูกนี้เมสซี่ดันพลาดจุดโทษทำให้การซัดประตูย้ำชัยนัดนี้หมดไป จบเกมครับแมนซิตี้เปิดบ้านแพ้ให้กับบาร์เซโลนาหนึ่งประตูต่อสองนัดที่สองครับ บาร์ซ่า เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้และด้านนี้ครับเป๊ปกวาร์ดิโอลามาดูด้วยนะครับ เพราะว่าเขาอ่ะมีแผนจะไปคุมแมนซิตี้ในตอนนั้น ตอนนี้เขาคุมบาเยิร์นอยู่นะครับบาซ่ามีโอกาสขึ้นนำก่อนจังหวะที่แดนนี่อัลเวสชกบอลจากแวนซองกอมบานีมาได้และไหลให้กับเนย์มาร์แต่เนย์มาร์เลือกจบจากเสาแรกนะครับ ลูกนี้ดันไปชนเสา แต่ดันไม่เข้าซะอย่างนั้นเลย บาซ่าเกมนี้เตรียมตัวมาดีมากครับบล็อกแผนต่างๆที่แมนซิตี้ถนัดไว้ได้แทบทั้งหมด จังหวะต่อมาเมสซี่มีโอกาสบ้างครับ เล่นชิ่ง หนึ่งสอง กับแอนเดส อิเนียสตาเมสซี่ได้สับหลังเท้าแบบเต็มๆ แต่ลูกนี้ดันไปติดเท้าซ้ายของโจฮาร์ทอย่างน่าเสียดาย บาซ่ามาแบบทุกทิศทุกทางครับ ภาษาบ้านๆก็คือวันนี้พวกเขาเล่นได้ทุกตัวนั่นแหละ จนจังหวะขึ้นนำก็มาถึงครับ เมสซี่ถึงจะโดนล้อมอยู่ สาม คน แต่ก็ยังหาจังหวะเปิดให้อีวานราคิติชพักอก และก็โดดข้ามโจฮาร์ทไปอย่างเลือดเย็น จังหวะต่อมาเป็นของลุยส์ ซัวเรสบ้างครับ เนย์มาร์เปิดบอลตัดลายกองหลังให้กับลุยส์ ซัวเรส ซัวเรสหลุดเดี่ยว และเขาอะเลือกที่จะแตะบอลนิ่มๆหนีมือของโจฮาร์ทไป ส่วนลูกบอลครับ ดันไปติดเสาสองซะอย่างนั้นเลย เนย์มาร์ตอนนี้